เฮาก็สิพามาย่างทางที่เฮาบ่เคยมาเนาะจ้ะ อันนี้ก็โฮจิมินห์เวียดนาม อันนี้ร้านกาแฟเนาะจ้ะ <laughs> เฮาก็สิมาเบิ่งว่า อันนี้มันร้านทำเล็บเนาะ ที่จริงเฮาก็อยากทำผมคือกันเนาะจ้ะ อันนี้มันเป็นร้านทำเล็บ อันนี้ก็สิเป็นร้านกาแฟเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นคูกลมเงียบเนาะจ้ะ ข้างๆบ้านเฮาเนาะ มื้อนี้โรงงานเขาเจ้าปิดเนาะจ้ะ เฮาก็สิพาหาย่างซื้อน้ำส้มเนาะ อันนี้โรงงานเขาเจ้าปิด เดี๋ยวเฮาสิพาย่างมาทางนี้ <laughs> อันนี้ก็สิเป็นโรงงานเนาะจ้ะ ข้างๆบ้านเฮา มีแต่โรงงานเนาะแถวนี้ สิเป็นร้านกาแฟ วันอาทิตย์ว่างๆเนาะ เฮาบ่มีแนวเฮ็ด อันนี้ก็เครื่อง เครื่องบินมันสิไปฮานอยเนาะจ้ะ บรรยากาศก็สิมืดมาเบิดแล้ว อันนี้คือบริเวณแถวๆบ้านเฮาเนาะจ้ะ แถวบ้านเฮา อันนี้ก็คูกลมเงียบ ข้างนี้ก็สิแม่นโรงงานเนาะจ้ะ โรงงานมันสิอ้อมบ้านพักเฮาอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาจะมาหา มันก็น่าอยู่เนาะจ้ะ มันบ่ค่อยวุ่นวาย แต่ว่าคันเฮามีครอบครัวอยู่เวียดนามมันก็สิอบอุ่นอีกอย่างหนึ่ง อันนี้เฮามีครอบครัวอยู่ไทยเนาะจ้ะ อันนี้เขาเจ้าจะขายน้ำ แต่เฮาจะกินน้ำหยัง <laughs> มันไม่มี ไม่มีนึกกาม <laughs>
Nước thì ở trong thùng á,
มีนึกกามไหมคะ
uống nước cây vô thùng á, chứ ngồi đó cái mão không á.
อ๋อ เฮานี่มาซื้อน้ำแต่มันบ่มีน้ำส้ม <laughs> อันนี้ก็จะเป็นคูกลมเงียบนะจ๊ะ คูกลมเงียบ เฮาอยากกินน้ำส้มแต่มันบ่มีน้ำส้ม อันนี้ก็แถวแถวบ้านพักเฮาเนาะ วันอาทิตย์เขาเจ้าก็ปิดเบิดเนาะจ้ะ เฮาก็พาออกมาย่างมึง เฮานอนแต่อยู่บ้านหลายเฮาอ้วนเนาะจ้ะ โอ้ย ไม่มีน้ำส้ม หานึกกามหาน้ำ หานึกอุ้ง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแถวโรงงานแถวบ้านเฮาเนาะจ้ะ ที่จริงคันเฮาขี่มอเตอร์ไซค์แข่งเนาะจ้ะ ม- มอเตอร์ไซค์มันก็มีอยู่บ้านเฮาน่ะ เฮาก็ออกมาขี่เล่นก็ได้เนาะจ้ะ อันนี้เฮาขี่บ่แข็ง เพราะว่าการจราจรเวียดนามเขาเจ้าไฟหยังเขาเจ้าก็ไปหมดเนาะจ้ะ เด็กน้อยเวียดนามน่ารักเนาะ เฮาก็พาออกมาย่างเมืองเนาะ ขาเราก็บ่ค่อยแข็งแรง อันนี้ก็สิเป็นโรงงานเนาะจ้ะ รู้สึกว่าร้านน้ำส้มมันสิปิดเบิดเนาะ เราว่าสิออกมาหาน้ำส้มว่าซั้น อันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศรอบรอบไปก่อนเนาะจ้ะ เสียงเรามันดังบ่ฮึ วันอาทิตย์เขาเจ้าก็ปิดร้านนอนเบิดเนาะจ้ะ เพราะว่าเขาเจ้าขายให้คนงาน เขาเจ้าขายให้คนงานวันธรรมดาเนาะจ้ะ แต่วันอาทิตย์เราก็มีเวลามาย่าง <laughs> เขามาย่าง แต่วันอาทิตย์เขาเจ้าอะนอน ร้านเขาเจ้าปิดเบิดยกเว้นร้านกาแฟเนาะจ้ะ อันนี้ก็ร้านกาแฟ อันนี้ก็สิเป็นร้านกาแฟ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วเนาะจ้ะ เนี่ยเราหาน้ำส้มกิน แต่มันบ่มีน้ำส้มขาย อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟเนาะจ้ะ ร้าน coffee แต่เราหาน้ำส้มบ่มีน้ำส้มกิน เขาเจ้าเสยผมใส่กล่องอยู่เนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นร้าน coffee ของเวียดนามเนาะจ้ะ เปิดตั้งแต่เช้าจนฮอดสี่ทุ่ม ร้านกาแฟเวียดนามเนาะจ้ะ เปิดแต่เช้าฮอดสี่ทุ่ม อันนี้ก็สิเป็นร้านกาแฟคือกัน แต่เราหาน้ำส้มบ่มี อันนี้ก็สิเป็นร้านกาแฟเนาะจ้ะ แถวเราอยู่มีแต่ร้านกาแฟหมดเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราสิไปหาซื้อน้ำส้ม เขาก็สิว่าเราเฮ็ดหยังอยู่ เขาก็สิสงสัยเราอยู่ดอกจ้ะ แต่ว่าเราคนแถวนี้เนาะ เขาเห็นเราดู๋แล้ว อันนี้เป็นร้านกาแฟเนาะ อันนั้นบ้านเราเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราไปหาซื้อน้ำกินก่อน อันนี้ก็สิเป็นร้านกาแฟ เราฝนจะตกแล้ว เราถ่ายวิดีโอคือจั่งเราสิมาจับผู้ร้ายเนาะจ้ะ เขาเจ้านั่งอยู่ร้านกาแฟ เขาเจ้าเหลียวเบิ่งเราเบิด ผู้ใดทำผิดช่วงนี้สงสัยมันสิออกกล้องเราเบิดว่ะ เดี๋ยวเราสิพาไปซื้อน้ำแข็งเนาะ อันนี้ก็วินมาที่เรามาเนาะจ้ะ แต่ว่ามันบ่ได้ อันนี้ร้านน้ำผลไม้เนาะจ้ะ เราเจอสิ่งที่เราต้องการแล้วบ่รู้เขาเจ้าปิดบ่ อันนั้นร้านข้าว มันเป็นร้านกาแฟสดเนาะจ้ะ แต่เราอยากได้น้ำผลไม้อะ เดี๋ยวเรามาซื้อทางนี้ลองเบิ่ง มันสิมีน้ำอ้อยขายอยู่เจ้าหนึ่ง ทางที่เรามามื้อเช้าเนาะจ้ะ แต่เราว่าฝนจะตกแล้ว ฝนต้องตกไล่เราแน่แน่ เดี๋ยวเรามาลองซื้อน้ำอ้อยเจ้านี้ก่อน บ่รู้ว่าเขาเจ้าขายบ่ เขาเจ้าก็ขี่จักรยานตัดหน้าเราไป เราอยากกินน้ำส้มเนาะ แล้วเรามาซื้อน้ำอ้อยเจ้านี้เนาะจ้ะ บ่รู้เขาเจ้าขายแก้วเท่าใด เด็กน้อยเวียดนามน่ารักน่ารักเนาะ <laughs> เราจะมาซื้อน้ำอ้อย เราซื้อน้ำแข็งบ่ทันแล้วล่ะ เรามาสั่งน้ำอ้อยนะ บ่รู้เขาเจ้าอิหยังบ่มีมั้งเนาะจ้ะบ่มีอ้อยจ้ะ อ๋อมีอยู่มีอยู่ เดี๋ยวเรารอเขาเจ้าปั่นน้ำอ้อยให้เราเนาะจ้ะ นั่นก็เป็นร้านขายข้าวเนาะจ้ะอันนี้ น้ำอ้อยเนาะจ้ะ เราก็บ่รู้แก้วจักบาทหรอก ป๊าเขาเจ้าขี่รถเป็นตาเสียวแท้ เรามาเบิ่งวิธีเขาเจ้าเฮ็ดน้ำอ้อยให้เราเนาะจ้ะ ฟังเพลงเวียดนามพี่น้องอันนั้นอ้อยมันตก เรามาซื้อน้ำอ้อยเขาเจ้าก็หีบเขาเจ้าเอิ้น เขาเจ้าเอิ้นอิหยังวะภาษาบ้านนอกเราเอิ้นหีบ <laughs> เขาเจ้าก็รีดน้ำอ้อยให้เราสดสดเลยเนาะ ก็สิประมาณท่อนหนึ่งเนาะจ้ะเราก็จะใส่น้ำแข็งให้เราเราก็สิย่างกลับไปทางเก่าเนาะเพราะว่าข้างบนมันมืดแล้ว ข้างบนมันมืดแล้วเนาะจ้ะรู้สึกว่าฝนจะตกไล่เราแล้ว <laughs>
Được đi đi làm đi được chả được chả làm như hết sạch rồi.
เราก็บ่รู้ว่าจักบาท เดี๋ยวเรา หาเงินก่อนเนาะจ้ะ Bao nhiêu เขาเจ้ายกขึ้นมา เราก็บ่รู้เท่าใดอันนี้คือน้ำอ้อยสดนะจ๊ะ ประเมิน อันนี้เราได้เราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วเนาะเดี๋ยวเรา เรากลับบ้านเราก่อนเนาะ เพราะว่าฝนสิตกแล้วคลิปนี้เราพ้อกันส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าคลิปหน้าเราพ้อกันใหม่ ฝนตกเข้าเมือบ้านแหมมึง ฟังลาวรู้เรื่องบ่นี่ ไป เมือบ้านเออเมือแม่ ไปเมือบ้านมึงพุ่นฟังลาวรู้เรื่องบ่นี่ ฝนตกมันสิเปียกเด้นี่ เดี๋ยวกูก็จะเข้าเมือบ้าน